สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาหารสำหรับผู้สูงอายุกันค่ะ อาหารสำหรับผู้สูงอายุคืออะไร อาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน ย่อยง่าย และช่วยเสริมสุขภาพให้แข็งแรง เหมาะสมกับสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้สูงวัย โดยเน้นอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพดี ไขมันต่ำ ใยอาหารสูง และแคลเซียมเพียงพอ พร้อมทั้งลดโซเดียมและน้ำตาล เพื่อช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง และเบาหวานค่ะ หลักการเลือกอาหารสำหรับผู้สูงอายุ 1. อาหารที่ให้โปรตีนคุณภาพสูง โปรตีนช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เช่น ปลา ไข่ เต้าหู้ และถั่วเหลือง 2. คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน คาร์โบไฮเดรตช่วยให้พลังงาน แต่ควรเลือกแบบที่ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง เช่น ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต ข้าวโพด ขนมปังโฮลวีต 3. ไขมันที่ดีต่อสุขภาพ ควรเลือกไขมันดีเพื่อช่วยลดคอเลสเตอรอลและป้องกันโรคหัวใจ เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว อะโวคาโด 4. ใยอาหารเพื่อช่วยระบบขับถ่าย ผู้สูงอายุมักมีปัญหาท้องผูก ควรกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผักใบเขียว ผลไม้ที่มีกากใย ธัญพืชไม่ขัดสี 5. อาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดี ช่วยบำรุงกระดูกและป้องกันโรคกระดูกพรุน เช่น นม โยเกิร์ต ชีสไขมันต่ำ ปลาเล็กน้อย 6. ลดโซเดียมและน้ำตาล ช่วยลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงและเบาหวาน ควรหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป เช่น ไส้กรอก หมูยอ อาหารกระป๋อง อาหารหมักดอง เมนูแนะนำสำหรับผู้สูงอายุกันค่ะ ข้าวต้มปลา ย่อยง่าย เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาทางเดินอาหาร ให้โปรตีนสูง ช่วยซ่อมแซมร่างกาย บำรุงสมอง มีโอเมก้า 3 จากปลา ช่วยเสริมความจำ ไขมันต่ำ ดีต่อสุขภาพหัวใจและควบคุมน้ำหนัก ให้พลังงานพอเหมาะ เหมาะเป็นอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเบาๆ สลัดผัก ใยอาหารสูง ช่วยระบบขับถ่ายและลดอาการท้องผูก วิตามินและแร่ธาตุสูง บำรุงผิวพรรณและเสริมภูมิคุ้มกัน แคลอรี่ต่ำ ช่วยควบคุมน้ำหนัก ไขมันดีหากใส่อะโวคาโดหรือถั่ว ให้ความสดชื่น ช่วยให้ร่างกายสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า ผลสรุปนะคะ อาหารสำหรับผู้สูงอายุควรเป็นอาหารที่ย่อยง่าย มีสารอาหารครบถ้วน เน้นโปรตีนดี ไขมันดี ใยอาหารสูง และแคลเซียมเพียงพอ พร้อมทั้งลดโซเดียมและน้ำตาลเพื่อป้องกันโรคต่างๆ การกินอาหารที่เหมาะสมจะช่วยทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้เพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ